ต้นนี้เป็นกุหลาบคอสบาเซิลนะคะ เป็นกุหลาบสีม่วง ดอกสมบูรณ์เขาจะใหญ่แบบนี้นะคะ ต้นนี้ซื้อมานะคะเมื่อตอนเย็น ดอกใหญ่มาก ที่ซื้อต้นนี้มานะคะ เหตุผลเดียวเลยค่ะ เพราะเมื่อครั้งก่อน เคยปลูกแล้วเขาตายต้นเนี่ยโตไวมาก แล้วก็ออกดอกทั้งปีนะคะ อย่างมากก็เว้นแค่เดือนครึ่งเดือน เขาออกทั้งปีจริงๆ สิ่งสำคัญมากๆเลยคือเขาดอกหอมมาก หอมจริงๆเลยค่ะ หอมจนสามารถเอาไปทำน้ำหอมได้เลย ต้นนี้ได้มาคือเขาบานเต็มที่แล้วนะคะ เหมือนกับไปแย่งกับเจ้าของร้านมาเลย เจ้าของร้านเขาก็คิดอยากจะเอาลงดินแล้วนะคะ แต่เผอิญเราไปเจอพอดี เขาก็เลยตัดใจขายให้ค่ะ ต้นนี้ได้มาแบบเจ้าของร้านใจดีนะคะ เหมือนหักคอแม่ค้ายังไงก็ไม่รู้ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ พี่เขาก็ให้เนาะ อ๋อ ก็ซื้อต้นไม้เขาประจำ เนี่ยแค่จับก็คือหอมมากแล้ว คือเขาเป็นโรคยังไงเขาก็มีดอกให้เราอะค่ะ อันนี้ดอกนี้ที่ออกคือผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่ดอกเขาโรยไปเขาก็แตก อ่า ยอดอ่อนแล้วก็มีดอกเลย สีเขาเหมือนกลิ่นเหมือนแต่ดอกเล็กกว่าเท่านั้นเองค่ะ เพียงแต่ว่าอากาศร้อนเราก็ไม่ได้ใช้น้ำยาหรือยาสารเคมีใดๆ เขาก็เลยตามธรรมชาติแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง แต่รับรองสีและกลิ่นเหมือนเดิมค่ะ ดอกเขาก็จะคล้ายดอกใหญ่นะคะ แต่ย่อส่วนลงมาค่ะ ความหอมไม่ต้องพูดถึง วิธีปลูกเขาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือกาบมะพร้าว ดิน ดินก้ามปูนะคะ แล้วก็ปุ๋ยกระดูกป่น ปุ๋ยกระดูกป่นนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนปลูกกุหลาบเขาจะทำให้รากเนี่ย เอ่อ ขึ้นไว รากงอกไวค่ะ กุหลาบชุดนี้ถ่ายตอนประมาณวันที่สิบมีนานะคะ ตอนนี้ก็ชุดนี้โรยไปแล้ว แล้วก็มีชุดใหม่ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังบานแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ